ทีนี้ก็เลยกลายว่าเฮ้ยทำไมคลิปเนี่ยมันซ้ำๆร้องเพลงนี้อีกแล้ว ร้องเพลงนี้อีกแล้ว พอคลิปนี้ก็ร้องเพลงนี้อีกแล้ว คลิปนี้ก็ร้องเพลงนี้อีกแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขอออกมาพูดสักวันหนึ่งนะครับอยากจะมานำข้อมูลนะครับที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องเฟี้ยทนะครับคุณพ่อนะครับแล้วก็มา พูดคุยกับ เพื่อนๆนะครับพี่น้องนะทุกทุกท่านนะครับที่ เรียกว่าเข้ามาติดตามกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุณพ่อนะครับก็อยู่กับน้องเฟี้ยทนะครับสองคนก็ทีนี้ การที่จะมาตอบ คอมเมนต์นะครับโอ้โหที่แบบว่า เยอะมากมายมหาศาลอย่างเงี้ยแบบว่ามัน ไม่ทันจริงๆนะครับก็ต้องเอาเป็นว่าต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า คุณพ่ออยากจะบอกเลยนะว่าอ่านนะทุกคอมเมนต์แล้วก็น้องเฟี้ยทเนี่ยหลังจากที่มีเรื่องของการทำการบ้านต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมาตอบนั่งตอบคอมเมนต์กับ ของพี่ๆนะฮะแล้วก็บรรดาผมขอ เรียกพี่ๆแทนทั้งหมดก็แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอานะครับทุกๆคนเลยนะครับที่ ไม่อยากจะเรียกว่าเป็น FC นะครับเพราะว่ารู้สึกมันห่างเหินเนาะ FC เป็นอยากให้รู้สึกเหมือนว่าเป็นครอบครัวมากกว่านะครับก็ขอเรียกว่าเป็นพี่ๆก็แล้วกันเนาะแทน ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok นะทั้งหมดทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็แล้วกันนะครับคุณพ่อก็ขออนุญาตเรียกอย่างนั้นนะครับเริ่มเลยนะฮะก็คือ สิ่งที่คุณพ่ออยากจะบอกนะครับคุณพ่อขอบอกนะครับก็คือนะเรื่องแรกเลยนะครับก็คือที่บ้านเนี่ยนะคุณพ่ออยู่กับน้องเฟียส2คนนะครับคุณพ่อก็จะมีหน้าที่หลายอย่างมากๆนะครับในแต่ละวันที่จะต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้ามารีดผ้านะครับพาน้องเฟียสกินข้าวนะไปส่งที่โรงเรียนนะครับแล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านนะครับงานบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานปัดกวาดเช็ดถูล้างจานซักผ้ารีดผ้าทุกอย่างนะครับคุณพ่อก็ต้องเป็นคนรับหน้าที่นั้นนะครับส่วนน้องเฟียสเนี่ยก็คือพอไปโรงเรียนก็มีหน้าที่เรียนหนังสือนะครับแล้วก็ ตอนเย็นนะครับตอนเย็นหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนนะครับน้องเฟียสก็คือก็จะมีหน้าที่ ในแต่ละวันนะครับก็คืออาจจะมีบางวันที่ไปเล่นดนตรีนะครับ1ชั่วโมงต่อ1วันหรือว่าอาจจะเป็นชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงนะครับบางวันก็จะมีเรื่องของการทำการบ้านซ้อมดนตรีนะครับต่างๆนะครับก็คือหน้าที่ของน้องเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆอันนี้กล้องมันโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคุณพ่ออยู่ตรงหน้ากล้องไม่เห็นหลังกล้องว่าหลังกล้องมันเป็นยังไงนะครับขออนุญาตสื่อสารตรงนี้ก่อนนะฮะก็คือ น้องอ่ะมี หน้าที่อ่ะ เยอะมากนะครับแต่ว่าทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาเป็นเด็กนะครับเขายังก็ต้อง ทุกคนก็รู้นะว่าน้องก็คือเด็กอายุ11ขวบนะครับ11ขวบ การที่จะให้น้องเนี่ยมาตอบคอมเมนต์หมดทุกอันเลยเนี่ย มันก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่ว่าคุณพ่อก็มี ข้อตกลงกันว่าเอางี้ก็แล้วกันในเมื่ออันไหนตอบได้ก็ตอบอันไหนที่ว่าเราคิดว่ามันตอบไปหมดก็คือขอให้อ่าน เกือบทุกคอมเมนต์นะที่มันมีอยู่นะอ่านว่ามีใครบ้างคนไหนที่มีพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาประจำนะมี พี่ๆท่านไหนมาแสดงความคิดเห็นที่ว่าให้เราปรับเปลี่ยนนะครับมีข้อมูลข่าวสารอะไรก็ให้น้องเฟี้ยทเข้ามาอ่านแล้วก็กดถูกใจไว้นะครับจะได้รู้ว่าข้อความนี้ได้อ่านไปแล้วบางทีก็คุณพ่อก็จะเป็นคนเข้ามาอ่านมาตอบให้น้องเฟี้ยทในเวลาที่คุณพ่อว่างนะครับ นะก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ เรื่องตอบคอมเมนต์นะครับคุณพ่อก็ขอบอกในเรื่องของการตอบคอมเมนต์ต่างๆก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook นะครับ TikTok นะครับทั้งหมดนะตอนนี้ TikTok เนี่ยไม่ค่อยได้โพสต์เลยนะเพราะว่าคุณพ่อตัดวิดีโอไม่ทันนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามน้องเฟี้ยทใน TikTok นะครับก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ อันนะเรื่องตอบคอมเมนต์นะคุณพ่อเคลียร์นะครับก็คือเราก็จะพยายามอ่านกัน ทุกๆคอมเมนต์นะครับเราจะพยายามอ่านกันทุกๆคอมเมนต์นะครับว่ามันมีคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับนะเราก็จะพยายามอ่านนะอันต่อไปนะที่คุณพ่ออยากจะบอกนะครับก็คือเรื่องของ เพลง อันต่อไปนะที่คุณพ่ออยากจะบอกนะครับก็คือเรื่องของ เพลงนะครับเรื่องของเพลงนะฮะเพลงที่ น้องร้องนะครับนะแล้วก็ที่ลงใน YouTube นะครับ เรื่องของเพลงคลิปต่างๆที่ลงไปใน YouTube ก็ดีนะครับใน Facebook ก็ดีใน Instagram ใน TikTok ก็ดีนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับคุณพ่อต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะเรื่องของคลิปที่ทุกท่านได้ดูกันนะครับนะ คือตอนแรกที่ทำนะครับตอนแรกเริ่มเลยที่คุณพ่อเริ่มทำ YouTube นะครับก็คือ คุณพ่อเนี่ยตั้งใจว่าจะเก็บเรื่องราว ของน้องเฟี้ยทในแต่ละช่วงวัยไว้นะ ว่าช่วงเนี้ยเวลาเนี้ยร้องเพลงที่นี่ที่นี่มีคนดูประมาณนี้ประมาณนี้ในแต่ละวันเนี่ยคุณพ่อก็จะถ่ายคลิปเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็ จะเลือกเอาช่วงเวลาที่มันสะดวกที่สุดในการถ่ายนะครับเพราะว่าคุณพ่อต้องเล่นกีตาร์ด้วยนะครับเล่นกีตาร์อยู่เนาะคือทุกคลิปที่เห็นน้องอยู่นะฮะก็จะมีคุณพ่อเล่นดนตรีอยู่ข้างๆด้วยตลอดนะครับฉะนั้นมันก็บางทีการที่เราไปถึงที่เล่นแล้วเราจะมัวแต่พะวงตั้งกล้องโน่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างจะยากพอสมควรนะเพราะในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีเวลาเล่นที่จำกัดนะครับนะด้วยความยุ่งยากของพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะฮะเพราะว่าเรื่องของแต่ละพื้นที่ที่ไปเล่นนะมันก็มีกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆอยู่มากมายเช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่านึกจะไปเล่นตรงไหนก็เล่นได้เลยนะในสำหรับใน Phuket นะแต่ที่อื่นนะที่อื่นเนี่ยยังไม่รู้นะแต่ที่ Phuket นะไม่ใช่ว่าจะไปเล่นตรงไหนก็เล่นได้นะครับนะก็ต้องมีการขออนุญาตนู่นนี่นะโอ้ยุ่งยากมากมายวุ่นวายเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า คุณพ่อเนี่ยถ่ายคลิปน้องเนี่ยลงไปในแพลตฟอร์มนะครับ YouTube TikTok Instagram Facebook นะครับบางทีนะครับไม่เหมือนกันนะครับคือพอวันนี้คุณพ่อถ่ายใช่ไหม เมื่อวานได้ลง YouTube ไปแล้วคลิปนึง แล้วก็วันนี้ก็เลยมาลงใน Facebook อันนี้คือก่อนที่จะมีพี่ๆเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับก็คือเอ้ยวันนี้สะดวกลงเอาลงแฟนเพจบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยครับบางทีน้องก็พ่อคลิปเนี้ยดูดีนะก็พ่อก็ลงให้ในแฟนเพจบ้างบางทีตัดเสร็จกลับไปลงที่ Instagram ก็มีนะครับฉะนั้นคลิปแต่ละคลิปของน้องเนี่ยครับมันก็จะอยู่กันแบบว่าซักไปหมดนะครับคือแบบบางทีตั้งแต่เริ่มเนี่ยคือคุณพ่อไม่ได้จัดระเบียบเรื่องคลิปตั้งแต่เริ่มเลยนะครับก็คือที่แรกกะว่าจะโพสต์เก็บไว้เป็นเรื่องราวของลูกคือในช่องของน้องเฟียสก็มีช่องส่วนตัวของเขานะครับคุณพ่อก็ทำช่องไว้ว่าเนี่ยเรื่องราวของเฟียสพ่อเก็บไว้นะร้องเพลงรีวิวตุ๊กตาบาร์บี้โน่นนี่นั่นพ่อก็ทำไว้อีกช่องนึงส่วนพอมาทีหลังๆว่าเฟียสเริ่มร้องเพลงเริ่มเอาจริงเอาจังในเรื่องของร้องเพลงแล้วพ่อเลยว่าเอ๊ะพ่อทำคลิปแล้วก็เอามาลงในช่อง YouTube ที่เป็นช่องของพ่อเลยเพราะช่องของพ่อนี่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพลงก็เลยเอาเพลงของน้องเฟียสเนี่ยฮะที่น้องเฟียสร้องเป็นคลิปต่างๆที่ไปแสดงนะครับมาลงใน YouTube ของช่องพ่อทีนี้กลายเป็นว่าคลิปของน้องเฟียสเนี่ยมันจะมีอยู่ดังนี้นะครับก็คือมี ช่อง YouTube Freedom Life Music มีช่อง YouTube Fiat Channel นะครับแล้วก็มี Facebook ประภาพรศรีเมืองนะครับแล้วก็มี Facebook ของคุณพ่อสายฟูวงสายฟูนะครับแล้วก็มีใน TikTok นะครับแล้วก็มีใน Instagram นะครับคือทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 6 แพลตฟอร์มหลักๆที่ลงคลิปอยู่นะครับคือบางทีลงใน Instagram ไม่ได้ลงใน Facebook ไม่ได้ลงใน YouTube บางทีลงใน YouTube แล้วก็มาลงใน Facebook ก็จะเป็นคลิปซ้ำๆทีนี้ก็เลยกลายว่าเฮ้ยทำไมคลิปเนี่ยมันซ้ำๆเฮ้ยคลิปนี้ทำไมอยู่ตรงโน้นตรงนี้อ๋อคือตอนเนี้ยเพราะว่า คลิปมันเริ่มเป็นไวรัลนะเป็นที่รู้จักกันมากมายนะครับก็ทีนี้มันก็เลยพ่อก็เลยว่าเฮ้ยคลิปต่างๆที่พ่อยังไม่เคยเอาลง YouTube ตอนนี้คือมาตั้งเป้าหลักอยู่อย่างนึงก็คือเป็น YouTube นะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยรู้สึกว่าจะมีพี่ๆเข้ามาดูเยอะมากและตอนนี้ก็ตามมาด้วย Facebook นะครับเยอะมากจริงๆอันนี้ของเรื่องของคลิปนะครับก็คือ เริ่มแรกเดิมทีพ่อไม่ได้ตั้งใจว่า จะลงเพื่อที่ว่าเฮ้ยมันจะ เอามาสร้างรายได้หรือเอามาทำเป็นงานเป็นหลักเป็นไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับก็แค่อยากจะเก็บเรื่องราวของลูกไว้นะครับ นะอันนี้เรื่องของคลิปนะก็จะมีอยู่ทุกแพลตฟอร์มอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ทีนี้มีคำถามนะฮะว่าเฮ้ย ทำไมคุณพ่อลงคลิปซ้ำๆเดิมๆร้องเพลงนี้อีกแล้ว ร้องเพลงนี้อีกแล้ว พอคลิปนี้ก็ร้องเพลงนี้อีกแล้ว คลิปนี้ก็ร้องเพลงนี้อีกแล้วนี่เยอะมากนะครับ นะ คุณพ่อก็ต้องขอบอกตรงนี้นะว่าเหมือนที่คุณพ่อบอกไปกับคล้ายๆกับการทำคลิปก่อนหน้านี้ครับคือเวลาที่คุณพ่อสะดวกที่สุดในการถ่ายคลิปนะครับก็คือช่วงที่จะเลิกแหละนะคืออาจจะเป็นเพลงสุดท้ายเลยสังเกตไหมว่า พอเป็นเพลงสุดท้ายปุ๊บเนี่ยพ่อจะเอาวะไหนๆก็เพลงสุดท้ายแล้วขอวางกีตาร์มาถ่ายคลิปให้น้องสักคลิปนึงอะไรเงี้ยนะนึกออกปะคือนะวันนี้คนเยอะคลิปสุดท้ายแล้ว เพลงสุดท้ายแล้วเราก็จะถ่ายคลิปสักคลิปหนึ่งเก็บไว้ว่าวันนี้แต่งชุดแบบนี้น้องไว้ขนาดนี้ร้องเพลงนี้แต่ทีเนี้ยเวลาปิดท้ายคุณนึกออกไหมเวลาเราไปโชว์การแสดงของเราเนี่ยครับเพลงสุดท้ายมันก็จะเป็นเพลงที่เป็นเล้าๆพวกเพลงที่แบบจะเป็นเพลงเดิมๆเพราะว่าแพลตฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยมันจะเป็นเพลงหนักๆอยู่ในช่วงท้ายเลยเนี่ยทีนี้ทุกคนก็จะเห็นเพลงเนี่ย Shape of You เนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมาก จะบอกให้ว่าเพลง Shape of You เพลง I Will Survive เพลงอะไรพวกนี้นะครับบางทีคืนนึงนะต้องเล่น2รอบ3รอบนะเพลง Monkey Dance ด้วยเหมือนกันเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาส่งต่อคลิปพวกนี้กันเวลามาก็จะมาขอเพลง Shape of You I Will Survive Monkey Dance Dance Monkey Zombie อะไร ขออยู่ไม่เยอะนะครับขอเพลงซ้ำๆเดิมๆเหมือนกันนะครับแต่เพลงใหม่เราก็เล่นนะเพลงจีนเพลงโน่นเพลงนี้เพลงนั้นก็เล่นแต่ว่าคือคุณพ่อไม่สะดวกมาถ่ายเข้าใจไหมคือบางทีถ้าวันไหนที่คุณพ่อเอาขาตั้งกล้องไป ก็ตั้ง คุณนึกออกไหมว่าเราต้องเดินจากเซ็นทรัลจังซีลอนนะครับไปที่ปากซอยบางลาแล้วพ่อเนี่ยมีกีตาร์1ตัว ขาไม้อีก1อันตู้แอมอีก2ใบ นะที่พ่อต้องเดินลากไปนะเพื่อจะไปถึงจุดหมายมันหนักมากครับทุกคนมันหนักแล้วก็ทีนี้จะเอาขากล้องเอากล้องวิดีโอกล้องมือถือการจะไปเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับคือมันทำได้ยากมากแล้วพอไปวางกล้องนะครับทุกคนรู้ไหมถ้าเราเอาขาตั้งกล้องไปวางเมื่อไหร่นะครับ คนที่เขาจะเข้ามาดูอ่ะบางทีเขาก็เกรงกล้องนะคือเขาไม่อยากจะออกกล้องคุณเข้าใจไหมบางทีพอตั้งกล้องปุ๊บเฮ้ยมีกล้องตั้งจะเดินให้ตั้งเอ้ยเห็นกล้องเลี่ยงก็ มีนะครับคือก็เลยว่ากลายเป็นว่า พ่อจะอาศัยช่วงเวลาเพลงสุดท้ายเป็นส่วนมากเลยนะก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยถ่ายคลิปแต่ทีเนี้ยในตอนนั้นณเวลานั้นที่ถ่ายณจุดนั้นคือไม่ได้คิดเลยว่าคลิปมันจะมีคนดูเยอะแล้วก็ไม่ได้คิดเลยว่าคลิปมันจะดัง <laughs> ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะดูเยอะอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยคุณเข้าใจไหมคือแล้วคลิปที่พ่อถ่ายไว้น่าจะบอกเลยนะคลิปเนี่ยมีเป็นร้อยๆเลยนะแต่ว่าเป็นเพลงเดิมๆ คือไม่ได้เอาลง YouTube ด้วยนะก็ยังเก็บไว้อยู่ในเขาเรียกว่าเอเทนอนนะเนาะก็เก็บไว้เป็นตั้งแต่ลูกเขาตั้งเริ่มหัดร้องเพลง ขนาดคลิปแรกที่เขาไปร้องเพลงที่หลีเป๊ะนะตั้งคลิปแรกเลยครั้งแรกในชีวิตที่เขาไปร้องเพลงเปิดหมวกนะตอนอายุ7ขวบนะเขาไปเปิดหมวกคุณพ่อที่ Walking Street ที่บนเกาะหลีเป๊ะนะ ก็ยังมีเลยนะคลิปนั้นยังเก็บเอาไว้อยู่เลยนะก็ยังมีแต่ว่าไม่เคยเอาลง YouTube เหมือนกันนะหรือว่าจะลงไว้ในแพลตฟอร์มไหนสักอันนี่แหละเพราะว่าเนื่องด้วยกับว่ากล้องไม่ชัดบางทีเสียงไม่ดีนู่นเนี่ยโอ้เยอะมันก็แต่ว่า เวลาพ่อมาเปิดดูนะอยู่บ้านพ่อก็จะเอาคลิปเก่าๆพวกนี้มาเปิดดูคุณเข้าใจไหมว่ามันเป็นความสุขฮะหรือว่าเรา ดูลูกเราเล่นดนตรีร้องเล่นกับคนดู ถึงเพลงจะเป็นเพลงเดิมๆนะแต่ว่าบรรยากาศในรอบๆนั้นนะคุณพ่อเน้นบรรยากาศนะรอบๆเวลานั้นคือเฮ้ยเขาแสดงเป็นยังไงเฮ้ย acting เขาเป็นยังไงคนดูเป็นยังไงคือมันได้ความสุขตรงนั้นมากกว่าทีนี้ก็มันก็เลยแบบ มันดูน่าเบื่อคุณพ่อก็เข้าใจพอ พอมันไปอยู่ใน YouTube ใช่ไหมมันเพลงเดิมเพลงเดิมเพลงเดิมมันน่าเบื่อใช่ไหมใช่คุณพ่อรู้ว่ามันน่าเบื่อแต่ตอนความรู้สึกของเราเนี่ยคุณเป็นพ่อเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อนะเพราะตอนที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะถ่ายเพื่อเอามาลง YouTube เป็นล่ำเป็นสันถ้าเราคิดวางแผนอย่างนั้นเราก็คงไม่ถ่ายเพลงเดิมๆใช่ไหมนั่นแหละคือคุณพ่อก็เลยถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเดิมแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงสุดท้ายของวันนั้นๆนะครับของวันนั้นๆอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับเรื่องของเพลงนะครับว่าทำไมมีแต่ เพลงเดิมๆมีแต่คลิปเดิมๆเพลงเดิมอีกแล้วร้องเพลงนี้อีกแล้วร้องเพลงนี้อีกแล้วใช่คือคุณพ่อจะถ่ายแต่เพลงเดิมๆมาแหละเพราะว่าอะไรพอตอนเลิกอ่ะพอเล่นใช่ไหมส่วนใหญ่มันก็ยังมีเพลง Shape of You ปิดท้ายใช่ไหมเพลง I Will Survive ปิดท้ายเพลง Zombie คือเพลงปิดท้ายมีไม่กี่เพลงหรอกคือเอาให้แบบตาตึงประทับใจนักท่องเที่ยวชุดนั้นที่เขามาดูเพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยมันเปลี่ยนทุกวันคุณเข้าใจไหมมันเปลี่ยนไปทุกวันฉะนั้นโชว์รูปแบบโชว์ของเราเนี่ยอาจจะเพลงก่อนหน้านั้นคือมันไม่ซ้ำแต่เพลงแพทที่มันเป็นแบบว่ามันเป็นแพทเรียกว่าเป็นไงอะเป็นแพ็ค ส่งท้ายเนี่ยมันต้องแบบยิ่งใหญ่นึกออกป่ะเล่นแล้วมันแบบว่าเอ้ยมันแล้วคนดูแบบว่ามันยิ่งเข้ามาเข้ามามันก็จะดึงแบบคนเข้ามาเยอะๆมันก็จะเป็นแบบว่าสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงมันเป็นเพลงเดิมพอคุณดูแบบเพลงเดิมๆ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 มันก็เบื่อใช่ไหมนั่นแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าจะดูเพลงเดิมนะอย่ามีเพียบเลยมีเป็นร้อยเลยมีเป็นร้อยคลิปเลยคือถ่ายเยอะเยอะจริงๆถ่ายเยอะจริงๆนะ ทำไมมีแต่ภาพ มุมกล้องไม่สวยเลยมุมกล้องไม่แพนเลย